สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องของการนำเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่เรามีนะครับ ไปปล่อยกู้นะครับอ่าหลายคนอาจจะงงเหรียญปล่อยกู้ได้ด้วยหรือนะครับเหรียญสามารถนำไปปล่อยกู้ได้นะครับ ได้ดอกเบี้ยด้วยนะครับช่วงนี้เหรียญราคาตกนะฮะช่วงนี้เหรียญราคาตก ถือไว้มันก็ไม่โตขึ้น <laughs> มันมีแต่ลงนะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่เหรียญมันอยู่เฉยๆเราเอาไปปล่อยกู้ดีกว่าทำกำไรนะครับ หรือบางคนคิดว่าเหรียญเหล่านี้จะถือยาวไม่เทรด ใครมีเหรียญที่กะจะถือยาว ผมแนะนำว่าเอาไปปล่อยกู้ก็ดีนะครับอ่าอันดับแรกนะ เราไปที่ wallet ของเรานะครับ ผมจะแนะนำเป็นเว็บ gate dot io นะครับ เว็บนี้จะมีฟังก์ชันเรื่องของการปล่อยกู้ได้ด้วยอ่าเราไปที่ wallet นะครับ แล้วก็ไปที่เอาง่ายๆเลย ฟังตัว Fund Overview นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มง่ายๆ การปล่อยกู้ในนี้เราเป็นคนกำหนดดอกเบี้ยได้เองนะนะครับ แล้วก็ไปที่บัญชีซื้อขายทันทีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเก็บว่าเรามีเหรียญอะไรบ้าง ซึ่งผมก็มีอยู่จำนวนหนึ่งไม่เยอะนะครับสมมติว่าผมจะปล่อยกู้เหรียญด็อกครับเหรียญด็อกซึ่งตอนนี้ราคามันก็นิ่งนะครับ ค่อนข้างจะนิ่ง ผมก็ถือยาวนะตัวนี้เป็นเหรียญที่ผมจะถือยาว ผมก็ส่วนใหญ่เหรียญถือยาวทั้งนั้นแหละ เหรียญถือเล่นๆก็มีนะครับ ถือเล่นๆ เอาละผมจะไปปล่อยกู้เหรียญด็อกนะครับ ตอนนี้มีมูลค่าอยู่หนึ่งร้อยเจ็ด ยู เอส ดี ที่ยังคงมีอยู่หรือลิงลิงก์ก็ร้อยหนึ่งนะฮะวิธีปล่อยกู้ให้เรากดที่อัตราดอกเบี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นราคาดอกเบี้ยตลาด ราคาตลาดนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยนะครับ ถ้าเราเห็นว่าเออตัวนี้มันดอกเบี้ยมันสูง เราอยากจะปล่อยตัวนี้ก็ได้นะครับ ปล่อยตัวนี้ก็ได้แล้วก็กดเข้าไป หรือจะปล่อยเหรียญด็อกก็ได้นะครับ ดอกเบี้ยก็ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวผมปล่อยเหรียญด็อกให้ดูก่อนนะครับ ปล่อยกู้นะครับ เหรียญด็อกกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีจำนวนที่เราจะให้กู้ เราจะให้กู้เท่าไหร่ ดอกเบี้ยเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ อ่า เราจะคิดดอกเบี้ยเขาเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ ยู เอส ดี ที บัญชีกู้ยืม เราไปที่เมื่อกี้ผมกดเหรียญด็อกมันเหรียญด็อกอยู่นี่ มันมาเข้า ยู เอส ดี ที ครับ เหรียญด็อกด็อกคอยนะครับ ผมมีอยู่ สองร้อยสิบห้า ผมให้กู้ทั้งหมดเลยครับให้กู้ทั้งหมดเลย อ่าเอาไปเลย สองร้อยสิบห้า ไอ้จุดปลายๆมันก็มันให้กู้ไม่ได้หรอก เป็นปลายมันก็กู้เฉพาะตัวเหรียญแล้วกัน สองร้อยสิบห้า ดอกเบี้ยนะครับ เราก็มาดูชาวบ้านเขาปล่อยที่เท่าไหร่นะครับ เขาก็ปล่อยกันเป็นรายวันนะ ดอกเบี้ยคุณจะได้ทุกวัน เป็นแบบทบต้นทบดอกนะครับ บางคนคิดว่าโอ้ดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะไปได้อะไรนะครับ หรือว่า ศูนย์ หรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันจะไปได้อะไร มันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นดอกเบี้ยทบต้นทบดอก หมายความว่าดอกของวันถัดไปมันก็จะเยอะขึ้น ดอกของวันต่อๆไปก็เยอะขึ้นไปอีก เพราะว่ามันทบเข้าไป นะครับ โอเคนะ ซึ่งตัวนี้ก็ได้สมน้ำสมเนื้อนะครับ เอาละ ผมจะปล่อยให้ดู ดอกเบี้ย ถ้าเอาแบบว่าไม่อยากกรอกเอง ไม่อยากจะคิดนะ ดอกเบี้ยต่อวัน ถ้าไม่อยากจะคิด อะไรเลยก็ระบุดอกเบี้ยตลาดเลยก็ได้ เดี๋ยวมันจะคำนวณให้เองว่าต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็ติ๊กดอกเบี้ยตลาดเลยแล้วกัน ผมขี้เกียจมาคิดว่าผมจะเอาเท่าไหร่ดีนะครับ แล้วแต่เจ้านะ บางเจ้าก็ปล่อย บางเจ้าก็ปล่อยเยอะนะครับ ดอกเบี้ยสูง บางเจ้าก็ดอกเบี้ยต่ำว่ากันไป แต่ว่าสุดท้ายใครที่ดอกเบี้ยต่ำก็จะอยู่ข้างบน <laughs> มีโอกาสที่คนเขาจะกู้มากกว่านะครับ มีโอกาสถูกกู้มากกว่า ใครดอกเบี้ยสูงก็อาจจะไม่มีคนกู้ หรือมีแต่น้อยนะครับ แล้วแต่นะครับ เรื่องของดอกเบี้ย ตัวนี้โอเคนะ กำหนดวันโดย default สิบ วันนะครับ สิบ วัน ผมก็ปล่อยกู้กดตรงนี้ปึ๊บ จำนวนเงินให้กู้ยืมต้องสูงกว่าโอ้ยจำนวนเงินให้กู้ต้องสูงกว่าจำนวนให้กู้ขั้นต่ำสุด อ๋อ ขั้นต่ำสุดเหรอ เราปล่อยน้อยไปหรือเปล่า สองร้อยสิบห้าดอกก็จะปล่อยไม่ได้ มันน้อยไป ต่ำสุด หนึ่งพัน ดอกก็ตายแล้ว ไม่พอ เดี๋ยวผมไปปล่อยเหรียญใหม่กัน ผมไปปล่อยเหรียญเกรดผมปล่อยไปแล้ว จี ที ผมปล่อยไปแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับวิธีการปล่อยตัว จี ที นี่ผมปล่อยไปแล้วนะครับ <coughs> ผมปล่อยไปแล้วก็เลยไม่มีนี่ไง ถูกกู้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ถูกกู้ผมเอาดอกเบี้ยแค่ <laughs> ตามราคาตลาดให้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือปล่อยกู้ไปแล้วนะขั้นต่ำ สิบ จี ที ผมก็ปล่อยไป น่าจะ ยี่สิบสอง ปล่อย ยี่สิบสอง จี ที ก็รอรับดอกเบี้ยตอนนี้ เพราะว่าเหรียญพวกนี้ผมเป็นเหรียญที่ถือยาวๆนะครับ เหรียญไหนเราถือยาวเราก็มาปล่อยเล่นนะ ดีกว่าเราถือไว้ ถือไว้ก็ไม่ทำอะไรอยู่ละ ยังไงมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เอด้าเป็นไง เอด้า ต่ำสุด สองพัน เอด้า โอ้ ผมมีอยู่แค่ สิบเอ็ด ไม่พอที่จะปล่อย อี ที เอช ล่ะ ต่ำสุด ศูนย์จุดหนึ่ง อี ที เอช ผมก็มีไม่ถึงอีก เอ่อ ยู เอส ดี ที ตัวนี้ก็ได้ ยู เอส ดี ที แต่ ยู เอส ดี ที มันเป็นค่าเงินที่มันนิ่ง ไม่ควรเอามาปล่อยนะ ผมว่าเอาไปซื้อเหรียญดีกว่า เหรียญที่เราจะเอามาปล่อยเนี่ย มันต้องเป็นเหรียญที่ตัวมันเองเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามวันเวลานะครับ โอเคเนาะนี่แหละครับเรื่องของการปล่อยกู้ก็ประมาณนี้ พอครบกำหนดเดี๋ยวเรากลับไปดู จี ที พอครบกำหนด เราก็จะดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นเราคืนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้กู้อัตโนมัติ บางทีผมอาจจะเอา จี ที มาทำอย่างอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ผมจะปล่อยกู้ ผมก็จะปล่อยใหม่ <coughs> ก็จะปล่อยใหม่อีกรอบนึงนะครับ แต่บางคนให้กู้ยาวๆเลยก็ติ๊กให้กู้อัตโนมัติตรงนี้ ครบรอบเมื่อไหร่คนอื่นก็กู้ต่อ หรือไม่ก็คนเดิมกู้ หรือไม่ก็คนใหม่กู้ เขาจะไปกู้เราอัตโนมัติ เราก็จะอิงตามราคาดอกเบี้ยตลาดนะครับ พูดง่ายๆเราปล่อยเงินเข้าระบบ แล้วระบบไปทำเงินให้เรา เออ ง่ายไหมนะครับ นี่คือการปล่อยกู้ หรือถ้าใครอยากจะกู้ก็กู้ได้นะ เข้ามากู้ที่เว็บนี้นะครับ ก็ดอกเบี้ยต่ำ อย่างที่ผมบอกนี่แหละ ดอกเบี้ยแค่นี้เอง ถูกกู้แบงก์อีก ถ้าเกิดว่าคุณมีเหตุการณ์ต้องพ่อแม่ต้องรักษานะครับ หรือว่าต้องขยายกิจการ ต้องการเงิน แต่ว่ากู้แบงก์แล้วมันนาน หรือว่ากู้แบงก์แล้วไม่ผ่านสักที เอาเหรียญที่คุณมีมาค้ำแล้วกู้ในนี้ได้นะครับ โอเคนะ วันนี้ผมจะพูดเรื่องการปล่อยกู้ก่อน เดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดเรื่องการเราเป็นฝ่ายกู้ <laughs> เราจะเป็นลูกหนี้มั่ง ตอนนี้เราเป็นเจ้าหนี้ก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ